ครับทางที่ได้เกริ่นไว้แล้วนะครับว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของทอดกฐินนะฮะแต่ว่าเป็นควันหลงจากทอดกฐิน ซึ่ง
อือฮึ
นอกจากจะได้บุญได้กุศลแล้วนะฮะ อนุโมทนาบุญโดยทั่วหน้าแล้วเนี่ยก็ยังได้วัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ไปดูโบสถ์ที่สวยงามด้วย เพราะฉะนั้นก็เรียกว่า ต้องไปดูนะเราได้เก็บภาพมาฝากพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของการทอดกฐินของวัดป่าวิสุทธิธรรมในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็น กิจกรรมที่ได้รวมน้ำใจชาวบ้านนะในบริเวณตำบลกระแชงอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะแล้วก็ตำบลใกล้เคียงเนี่ยมาอย่างดีเลยนะก็เป็นวัดป่าทอทหารข้างหลังนี่ก็บอกว่าเป็นธรรมยุทธ์นะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะนี้ชาวบ้านก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ คุณชัชนกนี่คงจะคุ้นกับวัดนี้พอสมควรนะครับ
พอสมควรค่ะ
เคยไปมานะ แต่ว่าเรียกว่าวันที่อันนี้ก็เป็น ผู้ที่ไปร่วมงานนะครับ ทั้งญาติโยมอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปร่วมงานโดยทั่วหน้านะยิ้มแย้มแจ่มใสโรงครัวข้างหลังนี่ใหญ่ยิ่งเลยอันนี้ถือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากวัดนะฮะ
อ๋อ
คุณตุแล
เออ
<laughs> คุณตุแลนะฮะเป็นผู้ที่
ค่ะ ผู้อิ่มบุญมากเลยค่ะดูหน้าตานะคะ
อุ้มบิน ใช่โอ้ยปรากฏว่าเขาไล่เขาปลูกสตรอเบอรี่นะฮะอันนี้
เหรอคะ
ปลูกสตรอเบอรี่ตอนนี้ตอนเช้าเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการตักบาตร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใช่ไหมฮะนี่คุณเป้านะฮะ
อ๋อข้าวเหนียว พี่เป้านะคะ
ก็ได้ไปร่วมตักบาตร
<laughs> อนุโมทนาบุญกันนะคะ
ข้าวเหนียว ด้วยนะฮะเห็นว่าไประดมซื้อของจากโลตัสอะไรต่างๆเข้ามาก่อน ก็มีผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็ใจบุญเนี่ยมาร่วมงานร่วมกุศลเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ยหลายหลายรายด้วยกันนะครับ
อืม
ก็ไปนะเช้าๆที่นี่ดีนะฮะก็ส่วนใหญ่เวลา ชาวบ้านเนี่ยก็จะตักข้าวเหนียวกันก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหรือว่าข้าวนะแล้วก็เวลาที่ พระฉันเนี่ยจะลำเลียงอาหารกันเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ไหมคะ จะใส่เฉพาะข้าวกับข้าวเหนียวก่อน
นะฮะ จะใส่เฉพาะข้าวแต่ว่าเวลา พระฉันที่เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นการฉันรวม
อ๋อ
<laughs> ฉันรวมอยู่ในบา
รวมกันในบาตรเลยใช่ไหมคะอืม
รวมในบาตรนะรวมในบาตรซึ่งก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งก็บรรยากาศต่างๆก็ ทั้ง อายุมากอายุน้อย <laughs> อายุหลากหลายแบบต่างๆกันก็มานะครับ ก็ อยากให้ดูบรรยากาศทั่วหน้าสดใสกันไปนะครับ เป็นวัดป่าซึ่งเป็นวัดป่าที่อยู่ในกันทราลักษณ์ ปรากฏว่าเขาบอกตอนนี้นี่น้ำซับเนี่ยบริเวณวัดเนี่ยโอ้มีธารน้ำไหลอะไรต่างๆเนี่ย ไปนอนที่วัดนะ
ค่ะ
ฟังเสียงธารน้ำไหลเนี่ย
ได้ยินเสียงธารน้ำไหลอ๋อธรรมชาติมากเลยนะคะ
นะก็ชื่นใจละ ธรรมชาติมากท่านเองเป็นผู้ที่ได้ปรับปรุงแล้วก็มองแนวทางในการพัฒนาเนี่ย
พัฒนา อืม
ทำให้วัดป่าเนี่ยมีต้นไม้เต็มไปหมดเลย แต่ต้นไม้เยอะนี่ดีนะ แต่ว่าเห็นท่านกวาด
ใบไม้เยอะมาก <chuckles>
ใบไม้นี่โอ้โห กว่าได้
ทาง
ไม่สิ้นสุดด้วยเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็นะ
ผู้ที่จะมาติดต่อนะครับ
นี่ก็ตักบาตร ชาวบ้านก็เตรียมมาให้ด้วยอะไรต่างๆด้วย
ก็ยังไม่ลงตัว นะครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เราได้เห็นกันนะครับก็
ซึ่งขณะนี้ทางคณะกรรมการก็ได้ติดต่ออยู่ ประสานงานกันอยู่กับทางผู้ที่เขาจำหน่ายแอร์นะครับ
ช่วงนี้ก่อนที่พอตักบาตรเสร็จก็อันนี้ผมมานำภาพมาดำเนินการเป็นขั้นตอนมานะฮะ
หลายๆสายนะครับตอนนี้ผมยังข้อมูลผมยัง
ก็เดี๋ยวจะมีแห่จะมีอะไรต่างๆตามมาแต่ว่า
ไม่มี นะครับถ้าท่าน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตักบาตรในช่วงตอน
พร้อมนะครับ
ในช่วงเช้าใช่
เช้า ในช่วง
กรุงเทพ
ไหมคะ
เช้าไปนะครับ
หลายๆสายนะครับก็ขอเป็นข้อมูลนะครับได้นำมา
แล้วพอ หลังจากนี้แล้ว ก็เป็นช่วงที่
เป็นข้อมูลได้แจ้งประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นการเชิดชู
พระฉัน นี่ก็เป็น ผู้อุปถากนะฮะเป็น
นะครับแต่ละสายให้กับชุมชนได้รับทราบ
ไวยาวัจกรนะกลุ่มเนี่ยที่มีความเข้มแข็งอีกลักษณะหนึ่ง
ถึงความเสียสละ ของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียสละกำลังกาย
ชาวบ้านก็โอ้น่ารักนะฮะ มา ช่วยกันอย่างแข็งขัน
กำลังใจ นอกนั้นก็จะ
เยอะมากเลยนะคะ
เยอะ
เป็นกำลัง
ชาวบ้าน
มาก
ทรัพย์นะครับที่เป็น
ร่วมใส่บาตรช่วงเช้าอะนะคะ
ครับ
คุณอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะการก่อสร้างจะต้องอาศัย
ก็ถือว่า ก็ ถือว่าเป็นกิจวัตรเลยนะเพราะว่าท่านเองมีศรัทธาภาษาทะต่างๆเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราก็
ที่มาแต่เมื่อวานนะครับมาเตรียมตัวก็สวยกว่าเพื่อน
ไม่เป็นไรภาพ ก็อาจจะนั่นนิดหนึ่งแต่ก็ถือว่าเป็นภาพที่ให้ความสุขกับเรานะฮะในการที่จะทำให้เห็น พระนะฮะเห็นพระกับชาวบ้านเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็สามารถที่จะมีความกลมเกลียวในการพัฒนาต่างๆมาเพราะว่าท่านเองเนี่ยได้ไปพัฒนาโรงเรียนด้วยนะนอกจากจะวัดชาวบ้านแล้วเนี่ยเอาความรู้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทางการเกษตร
ใช่ค่ะ
มาให้เป็นอย่างมากด้วย อันนี้นะครับก็ ถือว่าไม่ได้ห่างไกลจากความเวลาถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะแวะไปแถบกันทรลักษ์เนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะ ไปเขมรอะไรต่างๆเนี่ยแวะเข้ามาที่นี่ได้สะดวกนะเพราะว่าก็ไม่ได้ก็อยู่ในเส้นทางผ่านด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
อือฮึ
ในการที่ จะไป เดินทางท่องเที่ยวเพราะว่าถือว่าจะมีความสะดวกด้วยเช่นเดียวกัน
ท่านเจ้าอาวาสท่านคงเป็น
นะท่านพระชัยลักษณ์อภิปุญโญนะฮะ
ค่ะท่านคงเป็นพระที่เป็นนักพัฒนานะคะ
ท่านเองก็มาจากอเมริกาเห็นความเจริญต่างๆมากก็เลยนำเอาแนวความคิดการพัฒนามาด้วย
อืม
ตอนนี้เป็นช่วงของลำเลียง
อาหาร
<laughs> ท่านฉันเช้านะเห็นว่า
อืม
ส่วนใหญ่จะฉันมื้อเดียวนะ
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ที่นี่นะ
อืม
นี่ดูนะฮะดูบริเวณโอ้โห
โอ้โฮเยอะมากเลยนะคะ
นี่กองกฐินนี่ดู เงินทองเยอะนะฮะเงินทองนี่เรียกว่า <laughs>
อิ่มบุญกันไปตามๆกันเลยนะคะวันนั้น <chuckles>
อิ่มบุญนะ เนี่ย ตอนนี้ก็ก่อนที่จะฉันนี่ก็มีการถวายสังฆทานต่างๆด้วย ก็ผู้มีใจบุญทั้งหลายนะเห็นหน้าแวบๆเนี่ยก็มาร่วมในการถวายสังฆทานในครั้งนี้ด้วย พอเสร็จจากภารกิจเนี่ยท่านเจ้าว่านี่เรียกความสนใจ
แจกซองเหรอคะ <laughs> แจกซองให้เด็กๆนะคะ
แจกเงินเด็กๆนะแจกเงินเด็กๆนะปรากฏว่าตอนนี้ผมถ่ายช้าไปนิดนะจริงๆแล้วในช่วงแรกเนี่ยจะมีเด็กมาเข้ามาเยอะเลยนะ
เยอะมากใช่ไหมคะเป็นทุนการศึกษาอะไรอย่างงั้นหรือเปล่าคะ
มาเยอะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆนะฮะในการที่จะเข้ามาหลังจากนั้นนี่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ค้นถุงให้กับผู้ใหญ่ด้วย
โอ้ ค่ะ
ก้นถุงนะแจกเงินก้นถุงให้กับผู้ใหญ่ด้วยนะก็โอเคก็ปรากฏว่าเงินไม่หมดนะก็มีญาติโยมต่างๆเนี่ยมีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยนำมาให้ท่านแจกกลับไปนะครับเพื่อที่จะให้กำลังใจนะ
อ๋อค่ะ รับมาก็แจกกลับไปอีกใช่ไหมคะ
กลับไปอีกนะอันนี้นะอ้าว
นี่
นี่เขาบอก
พี่เป้าเราได้หรือเปล่ากันเนี่ย <laughs> ค่ะ
คุณเป้านี่เขาบอกแท็กติกนะเขาบอกว่า ถูกไปหลายรายแล้ว
โอ
นี่แหละเอาเลขท้ายของเงินก้นถุงนี่แหละที่ได้รับเนี่ยนะเขาบอกแท็กติกหลังนั้นก็เป็นขบวนแห่
้ ของแบงค์ที่ได้รับ <chuckles> โอ้ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นกองกฐินนะครับถ้าใครเป็นเจ้าของหรือว่าการมาร่วมงานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะนำ มาแห่ด้วยสร้างอะไรนะสร้าง
อืม
impact นะ
อะฮะ
สร้าง ความรู้สึกดีๆนะ
ความรู้สึกดีๆ
ในการที่ให้เราเนี่ย
มีส่วนร่วม
เวลาที่จะไปทำบุญเนี่ยจะได้รับอย่างเต็มที่ต่อไปนะก็วน3รอบนะครับต่างๆเนี่ยป้าๆทั้งหลายเนี่ยก็มีทั้งธงต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ดูทุกท่านแล้วแบบดูหน้าตาอิ่มบุญมากเลยนะคะเนี่ย
สนุกสนาน อิ่มบุญนะเนี่ย มีรู้สึกจะเป็นนักเต้นประจำตำบลมั้ง
เราจะวน <chuckles> นางฟ้าทั้งหลายไงคะที่รำอยู่นั่นน่ะค่ะ
แต่ <laughs> ละตำบลจะมีนักเต้น แตกต่างกันไปนะเนี่ยก็3รอบนะฮะก็เป็นแง่มุมต่างๆ ที่นำมาเสนอนะฮะก็มี นำเอาเครื่องอัฐบริขารต่างๆนะที่จะเป็นเครื่องที่สำคัญในการทอดกฐินในครั้งนี้นะครับนำมาแห่ด้วยมีแขกมาด้วย
<chuckles> อุ๊ยค่ะ
นะ
<chuckles>
บรรยากาศก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละถิ่นแต่ว่านี่ก็เราไปนำเอาภาพวัดป่าวิสุทธิธรรมที่ตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย แท้ๆนะฮะ ที่ชาวบ้านได้ สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีต่างๆเนี่ยมาให้เห็นกันอย่างชัดเจนขึ้นไปนะครับอันนี้ ต้นกฐินต่างๆนะฮะแล้วก็ทั้ง จีวรทั้งผ้าไตรอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้นำมาถวายในครั้งนี้ด้วยครับ ก็
ชาวบ้านดูมีความสุขกันมากเลยค่ะเห็นไหมคะ
<laughs> ชาวบ้าน วันนี้แต่งตัวสวยทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยชาวบ้านที่นี่นะก็บอกว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
หลังคามุงจากแทบจะไม่มีแล้ว
เหรอคะ
กลายเป็นตึกหมดเลย
อืมอาจจะเป็นเพราะว่ายึดหลักความพอเพียงด้วยหรือเปล่าคะในการดำรงชีวิต
นะฮะ จาก ด้วยฮะก็หมายความว่าเศรษฐกิจต่างๆดีนะฮะพืชผลต่างๆที่ได้ปลูกขึ้นมาเนี่ยขายได้โอ้เขาบอกทุเรียนที่นี่ต้องจองกันถึง ญี่ปุ่นนะฮะจองหมด
เหรอคะ
มีออกมาเท่าไหร่เนี่ยจองหมดเพราะว่าที่นี่ทั้งแห้งทั้ง รสอร่อยมากเลยทีเดียวนะฮะในรสชาติต่างๆตอนนี้เป็นช่วงหลังจากที่แห่เสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นมาช่วงจะมาทอดกฐินแล้วนะครับเตรียมตัวโอ้โหเงินทองเยอะนะ
อืม เตรียมตัวใช่ไหมคะเตรียมตัวกัน โอ้เยอะมากเลยค่ะ
ศรัทธาภาษาทะของท่านพระชัยลักษณ์อภิปุญโญนี่ถือว่าท่านมีบารมีนะฮะในการที่จะเป็นแรงดึงดูดให้กับญาติโยมตามที่ต่างๆทั้งอเมริกา ทั้งในกรุงเทพนะฮะทั้งเจ้าของโรงงานทั้งใครต่อใครเนี่ยที่มีศรัทธาประสาทะแล้วก็ได้เห็นนะในช่วงแรกก็เป็นการถวายพระไตรนะ
อืมค่ะ
พระไตรก่อนนะคืออัฐบริขารต่างๆก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้น ก็มีการกรานกฐินนะฮะซึ่ง ถือว่าเป็นพิธี สำคัญของงานกฐินนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการที่จะ ทอดกฐินนะฮะนำเงินรายได้เนี่ยไปพัฒนา วัดพัฒนาโบสถ์พัฒนาต่างๆก็ถือว่าเป็นมีส่วนเนี่ยที่ทำให้เป็นแหล่งต้นบุญนะฮะ
ใช่ค่ะ
ให้กับพวกเราท่านๆ เป็นไงฮะไม่ได้ไปที่นี่พอสมควรไหมฮะ
ก็จากเท่าที่พี่เป้าหรือว่าทางทุกท่านที่ได้ไปร่วมกฐินครั้งนี้นะคะเชิญชวนมามีความรู้สึกว่าการทำกฐินครั้งนี้เนี่ยทำแล้วอิ่มใจอิ่มบุญมากเลยค่ะ
ครับ ครับครับ ก็แน่นอนนะเดือนพฤศจิกาเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนกฐินจริงๆใครละใครก็ต้องจัดคิวกันให้ลงตัวนะฮะเพราะว่าวัดทุกวัดต้องให้เสร็จสิ้น
เป็นเดือนกฐินจริงๆค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ภายในเดือนเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นการละทานนะนี่เป็นการละบุญนะ
ใช่ค่ะ
ที่จะทำขึ้นมา ก็ตอนนี้ทอดนะตอนนี้ช่วงทอดก็รวดเร็วฮะในการที่จะทอดตอนนี้ท่านพระชัยรักษ์พิบุญโยให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำกฐินในครั้งนี้ครับเชิญฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
โบสถ์ของเราเมื่อสร้างได้ปีกว่าแล้วก็ขณะนี้สำเร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วเรา ก็ อยู่ใน รอไปวิสุทธิสีมาราม ในระหว่างรอเนี่ยเราต้องใช้เงินบ้างนิดๆหน่อยๆในการที่จะจัดงาน เช่นงาน เลี้ยงคนเลี้ยงพระที่จะมาในงานพระและขาดอุปกรณ์อะไรต่างๆเช่นกำลังจะติดแอร์เนี่ย เพราะญาติโยมเขาก็เลย พร้อมใจกัน เรียกว่ากฐินสามัคคี มาจากหลายๆแห่งด้วยกัน เป็น ตั้งกองพระป่ามารวมกันเป็นกองกฐินใหญ่ที่นี่เพื่อรวบรวมเงินอันนี้เพื่อจะมาทำงาน ในการฝังลูกนิมิตต่อไปข้างหน้าแล้วก็เราจะยกช่อฟ้าด้วยกันพร้อมกันในงานเดียวกันทีเดียวให้เสร็จไปเลย
ครับ ตอนนี้การดำเนินการเรื่องโบสถ์นี่นะฮะโบสถ์ของวัดนี้มีอะไรพิเศษบ้างฮะแล้วก็จะต้องดำเนินการอีกอะไรบ้าง
โบสถ์ของเราเนี่ยมันเป็นโบสถ์พิเศษเพราะว่าเราใช้ไม้กันเกลาอย่างที่ว่าเป็นไม้ที่หายากที่สุดในโลกแล้วก็รู้สึกจะมีแห่งเดียว ที่ในประเทศที่เราใช้ไม้กันเกลาแล้วก็ที่อีสานเรียกว่าไม้มันป่ามาทำ กว่าจะหาไม้นี้ได้ โอ้ได้ครบถ้วนกระบวนความนี่ก็เป็นของที่หายากมากแต่เมื่อเราได้ครบแล้วเนี่ยเราก็ขณะนี้ก็ทำให้เรามีหน้าต่างสวยงาม ใช้กระจกแบบหกหุน นะแล้วก็เป็นกระจกแบบนั่นใหม่แล้วก็โครงกระจกก็เป็นโครงที่ไทเทเนียมใช้อย่างดีเพราะฉะนั้นเมื่อใช้กระจกเราก็เลยต้องติดแอร์เพราะนี้เผอิญที่ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่ที่มหาสารคาม ก็ ได้อนุโมทนาบุญที่จะติดแอร์ให้ด้วย4ตัวเพราะนั้นก็กลายเป็นโบสถ์ที่ติดแอร์อย่างดีเย็นเจี๊ยบทีนี้ก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่ญาติโยมได้ทำให้ วัดวาก็เราก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือเขามอบอะไรให้เราก็เอาเขารับมาก็เป็นการดีวันนี้เราก็มากันมากมายผู้คนเยอะแยะนะ มากมายทีเดียว แล้วเราก็รู้สึกดีใจนะ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์
บรรยากาศนะอันนี้ตอนนี้เป็นบรรยากาศก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศนะภาพที่เห็นนะฮะถ้าเพลย์ต่อไปเลยนะฮะเป็นบรรยากาศของรอบๆวัดนะฮะซึ่งได้เก็บมาอันนี้ก็เป็น ศาลาด้านหลังนะอันนี้โบสถ์นะฮะสวยไหม
อ๋อสวยค่ะ
สวยมากเกิดเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วนะฮะ
คล้ายกับวัดพระรามเก้าเราเลยนะคะ
นั่นแหละเขาเอาแบบมาจากวัดพระรามเก้าอันนี้บริเวณทางนาคนะที่ทางขึ้นนะครับนี่เป็น
สวยงามค่ะ
สวยงามนะฮะก็เป็นเนี่ยโบสถ์แบบเรียกว่าแบบพอเพียงอะนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใหญ่แล้วก็กระทัดรัดสวยงามโบสถ์สีขาวท่านเองบอกว่าเป็นโบสถ์ในนิมิตนะครับ
เหรอคะ
อันนี้ข้างในเนี่ยภายในโบสถ์นะเนี่ยตอนนี้เป็น
เรียบง่ายดีนะคะ
ไม้นะประดับด้วยไม้ที่สวยงามนะฮะ
ค่ะ
ไม้มันปลาอุ้ยผมมาเห็นตอนช่วงที่ช่างต่างๆมาทำนะประดิษฐ์ประดอยทำชิ้นๆประกบเข้ากันให้ดีให้ถูกต้องนี่ต้องใช้ฝีมือเป็นอย่างมากเลยนะ
อืมค่ะ
และตอนนี้ก็มีผู้บริจาคทางด้านของโคมไฟก็สวยงามนะอันนี้พระประธานในโบสถ์เนี่ยเป็นพระพุทธชวีวัน ฤกษ์อุดมนะสร้างเมื่อปีที่แล้วนะ
อืมค่ะ ค่ะ
สร้างเมื่อเดือนพฤษภาคมก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งพระพุทธชวีวันฤกษ์อุดมท่านเองเป็นผู้ที่ตั้งชื่อ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ขึ้นมา นี่เป็นหน้ากระจกวิเขาเรียกว่าเป็นกระจกขัดทรายนะ
ขัดทรายอืม
เป็นรูปของทางด้านของพระเจ้าก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าต้องใช้ไทเทเนียมในการที่จะเป็นที่ยึดนะฮะที่ยึดของกระจกอันนี้
ของกระจกใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ลักษณะโบสถ์เนี่ยก็จะ มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งซึ่งก็จะเตรียมไว้เขาเรียกว่าเตรียมติดแอร์ไว้เวลาประกอบพิธีกรรมทางด้านงานบวชหรืออะไรต่างๆเพื่อที่ไม่ให้ร้อนจนเกินไปอันนี้ด้านหน้านะตอนบริเวณทางขึ้นนี่
อืม สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ
ก็จะมีโคมไฟแล้วก็มีอันนี้ก็มองขึ้นไปก็จะเห็นไม้นะฮะ ไม้กันเกลาเนี่ยตกแต่งประดับประดาอยู่นะฮะเห็นช่วงนั้นที่เขาช่างมานะบอกโอ้โหไม้หายากที่จะให้พอดีตอนแรกคิดว่าง่ายที่จะหาได้ยังไงอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่าระดมหาเนี่ยออกไปมากมายมหาศาลเลยนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้
ค่ะ
นำมานะฮะในเรื่องในโอกาสทอดกฐินแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะผ่านไปที่กันทรลักษณ์นะฮะเวลาจะไป ต่างประเทศ เพราะที่นี่เนี่ยเป็นเส้นทางนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยช่องสงำ
แวะกันไปหน่อยนะคะ เคยได้ยินค่ะช่อง
เนี่ย ช่อง